มา ฮึบเฮ้ย ดวงโคตรดีว่ะเฮ้ยได้เรียบร้อยนี่สุดยอดไปเลยนะครับโอ้โห เฮ้ยได้รางวัลใหญ่เลยเนี่ยดูดิเรียบร้อยนี่เลยนะครับได้ครบเซตเลยนะครับมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้ามีผ้าปิดปากมีหมวกนั่นเองนะครับใช้ทันทีไปเลยนะครับผมปั๊บ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับก็มีกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับผมก็จะมีในส่วนชุดนะครับที่ rare ที่สุดเลยแล้วก็จะมีท่าทาง Booyah กันด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับผมอ่าหาวิธีไหนนะครับที่จะออกง่ายที่สุดนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับหมัดไวนะครับผมอะไรสักอย่างเดี๋ยวพี่เข้าไปดูก่อนนะครับว่าเป็นกิจกรรมเข้ามาวันนี้เลยนะครับนะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับนี่นะครับปั่นไวไฟคูณร้อยนั่นเองนะครับนี่เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยก็คือก็จะมีคลิปตัวนี้มาด้วยนะครับนี่เห็นไหมถ้าเรากดเข้าไปนะครับผมก็จะช่วย refresh ให้เราเพิ่มโอกาสได้มากขึ้นนั่นเองนะครับกับการสุ่มรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมีชุดมีดาบคาตานะนะครับ Booyah นะครับมี ice wall Booyah นะครับอ่ามีกระทะ Booyah แล้วก็มีเซ็ตชุดต่างๆนี่เลยมีแต่ rare ๆเลยนะครับแล้วก็มีท่าทาง Booyah นะครับท่าทางตัวนี้ด้วยนี่ท่าทางกัปตัน Booyah นะครับมีท่าทางอ่า ตัวนี้นี่โคตรเยอะนะครับมีกระเป๋ามีตั๋วต่างๆมีกล่องสุ่ม skin ปืนโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับมาตอนนี้พี่ก็มีงบอยู่เก้าเพชรเอ้ยเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเพชรนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปรับเพชรก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับนี่ถ้าเราเติมเพชรเข้าไปแล้วก็จะมีในส่วนเติมเงินสะสมนะครับนี่เห็นไหมนะครับผมอ่าครบสองร้อย diamond รับฟรีๆสิบเพชรนะครับแล้วก็หกร้อย diamond เนี่ยรับฟรีๆห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวกดรับกันเลยแล้วกันนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกอันนึงนะครับปุ๊บ เรียบร้อยนี่เลยนะครับได้รับเพชรฟรีๆเลยนะครับในส่วนนี้นะครับแถมคูปองกันด้วยนะครับปุ๊บกดตกลงไปเลยนะครับปั๊บมาตอนนี้มีอยู่งบเป็นพันแล้วนะครับพันห้าสิบเอ็ดเพชรนั่นเองนะครับผมมาแต่ก่อนจะไปสุ่มเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอไปแจกเพชรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็แจกทุกคลิปนะครับใครที่คอมเมนต์ไว้เมื่อวานก็ มาลุ้นในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมา
เดี๋ยวพี่ไปสุ่มแจกเลยแล้วกันนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยนะครับผมเจ็ดสิบเจ็ดคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพี่เอาสามรางวัลเน้นๆเลยคลิปนี้นะครับไปนะครับอ่าคนแรกไม่มีชื่อเฟซนะครับผมพลาดไปนะครับต้องใส่ให้ครบนะครับคนที่สองก็ไม่ได้นะครับผมคนที่สามอ่าคนนี้ได้นะครับก็มีอ่า ชื่อเฟซแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับเดี๋ยวพี่จะทำการตาม การเติมให้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่ขอเข้าสู่ระบบก่อนปั๊บอ่าโอเคเป็นน้องคนนี้เลยนะครับ บี ดี เอ็ม นะครับผมกากนั่นเองนะครับมาคนแรกในคลิปนี้พี่เติมให้เลยนะครับปั๊บอ่ากดยืนยันเรียบร้อยนะครับนี่ได้รับหกสิบแปดได้มากไปฟรีแล้วนะครับมาต่อคนที่สองกันเลยครับผมคนที่สองอ่าเป็นน้องคนนี้เลยนะครับหนุ่มกันนะครับหนุ่มกรหรือหนุ่มกันนี่แหละนะครับนี่นะครับผมไปนะครับฮึบฮึบอ่าขอเข้าสู่ระบบแป๊บนึงนะครับผมสำหรับน้องคนนี้นะครับคนที่สองในคลิปนี้นะครับใครที่อยากได้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ชื่อตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นน้องนี้เลยนะครับ อาร์ เอส อาร์ นั่นเองนะครับก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับมาคนที่สองในคลิปนี้ไปครับผมเติมไปเลยครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมนี่ได้รับหกสิบแปด diamond ฟรีแล้วนะครับผมมาสำหรับน้อง อาร์ เอส อาร์ นะครับผมแล้วก็ต่อคนที่สามกันครับผมคนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นน้องคนนี้เลยนะครับนี่นะครับแพรวานะครับอ่าก็มีชื่อเฟซแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้แถมมาด้วยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับใครที่คอมเมนต์ครบพี่ก็แจกเท่านั้นแหละนะครับปั๊บอ่าเข้าสู่ระบบนะครับนี่นะครับเป็นน้อง โอ จี เอ็กซ์ นะครับผมลูกม้านะครับผมมาโอเคก็ เอา ยู ไอ ดี มาไอรหัสบัตร Garena มาใส่ให้เลยนะครับปั๊บนี่เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับได้รับหกสิบแปด diamond ไปฟรีแล้วนะครับผมก็
แสดงความยินดีกันทั้งสามคนกันด้วยนะครับใครที่อยากได้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีเป็นชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาโอเคเพื่อการเสียเวลาพี่ว่าเราไป สุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าจะออกง่ายจริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับแต่วันนี้พี่ไม่ได้มาเน้นที่ชุดนะครับพี่มาเน้นที่ท่าทาง Booyah นะครับนี่ท่าทางแลๆนะครับผมนี่ท่าทางตรงนี้นะครับว่าจะออกง่ายหรือเปล่านะครับผมมานะครับสูตรพี่ก็คือคลิกตรงนี้ไปย้ำๆนะครับผมสูตรใครสูตรมันนะครับผมอันนี้นะครับผมนะสูตรใครสูตรมันนะครับผมเนาะอ่ะทุนพี่มีอยู่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด เพชรนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอ refresh ก่อนเลยละกันนะครับผมปั๊บ refresh ครั้งละห้าเพชรนะครับผมนี่เพื่อ refresh ชิปนั่นเองนะครับการ refresh ชิปนะครับจะ refresh โอกาสได้รางวัลใหญ่ไปด้วยนะครับปุ๊บกดตกลงไป refresh เรียบร้อยนะครับผมมา ขอใส่ เก้าสิบแปด เพชรไปเลยนะครับห้าครั้งแรกนะครับผมมาก็มีส่วนลด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปั๊บไป มาครับผมรางวัลใหญ่ต้องมาแล้วท่าทาง Booyah เฮ้ยได้เกงว่ะเฮ้ยได้เกงได้เกงได้เกงได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ได้อันนี้มาเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปต่อครับ เฮ้ยหรือเราจะใส่ตรงนี้ไปวะปึ๊บลองใส่ไปก่อนปั๊บอ่าใส่ละเรียบร้อยนะครับ อ่าเล็กน้อย refresh ได้ไหมเนี่ย refresh สักสิบไป เฮ้ยห้าไปปึ๊บ เล็กน้อยละ อีกสักอีกสักนิดไปปึ๊บ <coughs> เฮ้ยไม่ได้ปานกลางไม่เป็นไรนะครับอืมต้องหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยเพชรได้เหรอไปครับผมมา ต้องมาแล้วจังหวะนี้ มา ฮึบเฮ้ย ดวงโคตรดีว่ะเฮ้ยได้เรียบร้อยนี่สุดยอดไปเลยนะครับโอ้โห เฮ้ยได้รางวัลใหญ่เลยเนี่ยดูดิ โอ้โห เทอร์ส สเตอริโอนะครับผมโอ้โหได้แล้วว่ะ เฮ้ย ออกจริงว่ะสุ่มอยู่ทีสองทีสุ่มสองทีทีละห้าครั้งนะครับผมเออ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่เรียบร้อยแล้วสุ่มต่อดีไหมเนี่ยนะครับโอ้โห ได้เรียบร้อยครับผมดวงโคตรดีดวงดีจัดๆนะครับผมเอาอีกสัก สักห้าครั้งไปอยากได้ท่าทางนะครับแต่ชุดพี่ก็อยากได้อยู่นะแต่ก็ได้ไปแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับมา เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะขออีกห้าครั้งแล้วกันนะครับเผื่อได้อ่า ท่าทาง Booyah นะครับใจก็อยากได้ทาง Booyah แต่ชุดก็เอาจังหวะเนี้ยเอาหมดอะนะครับผมไปกดยืนยันไปพึบ ท่าทางต้องมาแล้วว่ะ เอาโหไม่มาไม่เป็นไรพอละนะครับเราได้ชุดไปแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มอะ ทุ่มสองทีได้อะโคตรสุดแล้วก็ได้คู่หูมาด้วยนะครับผมโอ้โหเปลี่ยนชุดก่อนเลยละกันนะครับผมมา ดวงดีจัดๆมาครับผมเราเปลี่ยน มันมาอย่างว่าเดี๋ยวดูที่กล่องก่อนอันนี้กล่องเป็นสุ่ม skin ปืนต้องมาแพ็กเกจนะครับแล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนี่เลยนะครับได้ครบเซตเลยนะครับมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้ามีผ้าปิดปากมีหมวกนั่นเองนะครับใช้ทันทีไปเลยนะครับผมปึ๊บ อืมโคตรแจ่มดูดิ อืมแจ่มจัดแจ่มจัดเป็นไงโอ้สุ่มสองที อื
Chegou a hora, solta o som.
มโคตรเท่นี่
Chegou a hora,
ไง
solta o som.
เฮ้ยแจ่มว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนคู่หูก่อนนะครับอืมโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ อืม skin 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 เราเปลี่ยนคู่หูก่อนเราได้ตัวไหนมานี่เราได้จากัวมานะครับผมปั๊บแล้วก็มาดู skin นี่ เฮ้ยโคตรสุด เฮ้ยสุดจัดเออหือเป็นไงเ ข้ากันเป๊ะ
Chegou a hora, solta o som.
นี่โคตรเท่อะเฮ้ย แจม แจมแจมแจมหืมพอเลยครับผมสุ่มสองที ออกครับผม
Solta o som.
สุดจัดสูตรนี้ กดย้ำๆ ที่
Chegou a hora,
อ่า รูปท่าทาง
solta o som.
Booyah นะครับกดไปย้ำๆประมาณ สี่ห้า ทีเนาะที่พี่กดเมื่อกี้นะครับแล้วก็อ่า ไปใส่คลิปเอ้ยกดกด refresh ก่อนแล้วก็กดใส่คลิปแล้วก็ไปสุ่มห้า ห้าทีเนี่ย สองรอบได้เลยโอ้โหสูตรพี่เป็นโคตรเอา อ่ะ
Chegou a hora, solta o som.
โอ้โหหมดไม่เยอะหมดแค่เท่าไหร่ถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณสาม สามร้อยเพชรได้เลยนะครับโอ้โหโคตรสุด นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมโอ้โห
Chegou a hora,
พอแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่มีเว็บมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังหาเพชร Free Fire อยู่นะครับมาเรามาดูเลยนะครับนี่ก็เป็นเว็บ อ่าเติมฟรี ดอท คอม นะครับผมเว็บนี้เลยนะครับเว็บที่สุ่มของรางวัลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผมก็เข้ามาที่แรกก็ให้ไปเติมฝากเครดิตก่อนนะครับนี่เลยนะครับเติม True Wallet เข้าไปเลยนะครับเพื่อจะ เป็นเครดิตในเกมนะครับผมนี่เลยพี่ก็มี ห้าพันห้าร้อยหกสิบ เครดิตนะครับกดเข้ามาที่เล่นเกมนะครับก็จะมีเกมเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมลุ้นรับแจ็คพอตเพชร Free Fire นั่นเองนะครับรางวัลใหญ่เนี่ย สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรเลยนะครับเดี๋ยวพี่มาสุ่มให้ดูเลยนะครับว่าออกง่ายจริงๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับผมอ่ะ ก็รางวัลใหญ่เนี่ยสามหมื่นเลยนะครับโอ้โหครั้งแรกนะครับครั้งแรกก็มาเลยนะครับนี่ห้าร้อยสิบเจ็ดเพชรนะครับผมก็เครดิตพี่เพิ่มไปละนะครับเป็นร้อยละกำไรมาหนึ่งร้อยกว่าแล้วนะครับผมตอนนี้ต้องการรางวัลใหญ่นะครับอืมเกือบนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมนี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับมาเรื่อยๆครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมมา ต้องมาแล้วต้องมาแล้วเออเฉียดนิดเดียวนะครับผมเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวรางวัลใหญ่ก็มานะครับมา รางวัลใหญ่เนี่ยก็ต้องสะสมเป็นเครดิตนะครับเราก็นำเครดิตเนี่ยไปแลกเป็นเงินอ่า wallet นั่นเองนี่มาแล้วเห็นไหมโอ้โคตรง่ายอ่ะสุ่มไปกี่ทีวะเนี่ยสุ่มไป สี่ห้า ทีเองนะครับผมก็ได้มาแล้ว สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรตีเป็นเครดิตก็ประมาณพันกว่าเลยนะครับตอนนี้พี่ได้กำไรประมาณโอ้พันเจ็ดเลยนะมั้งเนี่ยพันเอ้ยสองพันหรือพันมาจากนั้นพอเราได้ตรงนี้นะครับผมเราก็มาถอนเป็นเงิน เป็นเงิน wallet เข้า wallet เลยนะครับนี่เลยถอนจากเครดิตเนี่ยเป็นเงินเข้า wallet นะครับหนึ่งเครดิตเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์ wallet เข้าไปเลยนะครับเงินนะครับผม ว่าเงินก็จะเข้าเป็นใน True Wallet เรานั่นเองก็นำไปซื้อเพชรนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับการหาเพชร
Chegou a hora,
Free Fire นะครับผมกิจกรรมนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผมพี่ก็ได้ไปที่เรียบร้อยสำหรับชุดนะครับใครที่จะได้แบบนี้ใครที่ได้เพชรนะครับในคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไป
solta o som.
ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.